ในครม.นะครับท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามก็ยินดีนะครับที่จะนำเข้าก็คือเพราะฉะนั้นกรมทางหลวงเมื่อได้รับงบประมาณในการศึกษาเนี่ยเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ปี 67 ถ้าได้รับงบนะครับก็ใช้เวลาศึกษาประมาณ1ปีจะเห็นรูปแบบของเข้าแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามูลค่าการลงทุน
คาดการงบประมาณในการศึกษานี่ประมาณ
งบประมาณถ้าปี4ถ้าดูจากปี 49 นะปี 49 วันนั้นเนี่ยจากรายงานเนี่ยงบประมาณก่อสร้างประมาณ 6,400 ล้าน
ครับ
เพราะฉะนั้น ครั้งนี้เนี่ยถ้างบก่อสร้างนะหมายถึงว่าถ้าออกแบบเสร็จปุ๊บเนี่ยอุปสรรคต่างๆมีการเจาะอุโมงค์นะครับผมคิดว่าโครงการนี้อาจจะถึงประมาณ10,000
งบก่อสร้าง
ล้านนะครับแต่ดูความคุ้มค่าแล้วคิดว่าคุ้มค่านะครับเพื่อคุ้มค่า
อืม
งบประมาณในการจ้างศึกษาก็ปกติก็อยู่ประมาณ 50-60 ล้าน
อ๋อ
ครับตรงนี้ก็คิดว่าก็อยู่ในวิสัยเรื่องงบประมาณนะครับหลายโครงการที่เรามีการศึกษาแล้วก็อยู่ระหว่างการศึกษาเช่นสตูลโปลิสโครงการก็ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายเพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่
อืม อืม
ท้าทายนะครับกับทางกรมทางหลวงนะครับต้องขอความร่วมมือนะครับกับทางพื้นที่นะครับทั้งฝั่งเบตง
อืม
ทั้งฝั่งสุขิรินนะครับเพราะว่าวันนี้เรามาที่สุขิรินก็
อืม
ทุกคนก็ทุกหน่วยก็คิดว่าก็ให้ความร่วมมือนะครับเดี๋ยวอาจจะมีการไปซาวเสียงอยู่ที่ทางเบตงนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับต่อจากนั้นในเรื่องของเรื่องเกี่ยวกับทางเพื่อความมั่นคง
อืม
ดูจากการประชุมนะครับจากรายงานที่ส่งมาถึงกระทรวงเนี่ยนะครับโดยสปต.นะครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งนะครับที่ทางสปต.นะครับในการผลักดันอยากให้เกิด
อืม อืม